สิสิมาเยี่ยมเพื่อนสาว
เออสิมาเยี่ยมเพื่อนอ้าวอย่าเห่าฉันนะ
อันนี้คือ
มา
เสะ เสะ หมาหมาเฮาฮิโนกิ
มา มาเอาโอ้ยทางเขาหน้าผู้ใดนี่ทางมาบ้านผู้ใดนี่นะ
หมา หมาหมาตื่นหน้าเงียก
เออ มันก็มาเฮ้ย
เอาเอาหน่วยฟุ้น
ด้วยใดก็เอาโลด
เอาหน่วยนี้เหรอโอ้ยตายแล้วอะไรที่นมพอดีเลยอ่ะ
ใช่
อีอันนี้เด้อว่างกับดักกูเด้อ
พอดีจีพอดี
นมกูแบบพอดีนมมากเลยอ่ะ
พอดีตัวตาดตัวตาดบ่
กูสร้างหมดเด้เออ
อืม อืมเห็นไหม
เอาซอสมาจี
มันหลาย
บักฮุง
เอาเลย
บักบักฮุงบ้านธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ อืม
อุ้ยอีนี่บักฮุงกับฝางมุก
<laughs>
เอาจังละเนาะมันก็เป็นจังซี่แหม่มันก็เบิงในเด้
มันกระปูดกระปีด
เออมันก็ปูดกับปีดเนาะมาอ้ายกู
<laughs>
ระดับกูแม่นกูสิอยู่ไสกูก็ติดปีกบิน
ซุ้มน้ำขาน
ซุปน้ำกูหันเมื่อคืนมาสีน้ำกูได้บ่
ซุ้มน้ำขาไม่ได้ไม่ได้ขาจะเทือ
บ่ได้เห็นโซนฉันเด้อ ฉันดิแลดดิแลดดิแลด
อย่าได้ใส่อย่าได้ใส่แห้วไว้อยู่
โอ้ ตาสูยังบ่รู้ว่ากูมาหอดบ้านเนาะ
เอามาหอดบ้านแล้วคือแดด เอา
เออ
เข้าใจว่านางอยู่อุดรมันก็สิมาเร็วเถอะว่ะมันต้องอยู่อุดรนี่แหละก็เลยถามว่าอยู่บ้านหรืออยู่ไส
ว้า เกบอมาหอดบ้านก่อนเที่ยงบุญเด้อค่ะ
เงือดไหลาย
ใช่มีหน่วยแดงบ่
ไม่แดงบ่มี
มันบ่แดงบ่มันเขียวเบิดบ่
แมน
แต่ว่ามันแก่บ่นี่
แก่
แก่และบ่ ต้นใดแก่กว่าหมู่
บ่เสียมีอยู่เนื้อแดง กูเก็บไปขายแล้ว
เอาบ่มึงขายได้จักบาท
ห้าสิบบาท
เอาก็ได้อยู่ได้เหรอ
เออ
อยู่เด้มันสุกอยู่ เอา
มันลวก
นี่เดี๋ยวมันมันสุกหรือมันลวกมันสุก
บอก
อืมมันสุก
เอา
แบบจริงๆจังๆมากเลยใส่จักหน่วยปะใส่ครบอายุบ่
เอานี่ดิ
ใส่ครบอายุเหรอ
อืม เพชรทะเล
เพชรดีบ่เออข้าจะกับซ้ำนี่เนาะ
ไป
อ่ะเก็บไว้ซ้ำนี่แหละมันสิบ่สด
อันเด่น
ค่ะนี่มาตำบักหุ่งให้เพื่อนสาวกินใส่อันนี้ก่อนจักหน่อย ตำใส่หยังใส่น้ำตาลด้วยเนาะ เปิดยากให้สาว ลงได้บ่เนี่ยลงบ่ได้กับเฟือดเอา เพราะว่าเฮาแบบ พอกันเนาะมัน
ตาม
ใส่อันนี้เนาะ อันนี้ใส่หลายบ่
ปลายมีดเคลียร์ลง
ใส่แบบมีดบ่
ปลายมีด
โอ้
อืมมันคอกระปุกคอกระปุก <laughs> เออ
เอาบ่มันบ่ได้บ่ โอ้ยมึงก็บ่บอกกูมึงก็บ่เอาซ่อนมาให้กูเนาะ
พอหนู
พอละเต มึงก็บ่บอกกูเนาะว่าแบบ
พอ
มันมันติดคออีหยังจังเสีย ตามปะเนี่ย อืม เลิศบ่
นัวนัว
นัวนัวยั่วยั่วมักนาวเดี๋ยววะ
ยั่ว
ก็ต้องตำแหลกเนาะเดี๋ยวเขาสิลงกินบักพริก
เอา
อ๋อ
ตั้มน่ะ
เออซ้ำนี่ล่ะเขาตำแบบเขาตำแบบในเมือง มักนาวล่างแล้วบ่นี่
ล้างแล้ว
ล่างแล้วบ่ เออเขาอยู่เอาแม้สิตำให้ละเอียดพุ่นวะ อ่ะสักหน่อยสนามมูบ่เสื้อฝีมือไว้สักหน่อยสักหน่อย ให้มันแตกก่อน นี่มีดบ้านคากบ่บัดเนี่ย โอ้ยมึงมันมันมีน้ำบ่เนี่ย
มีเห็นป่ะ
อุ้ยหนาอยู่ตัว โอ้ยหลายอยู่ดิอุ้ยมีดมึงคือคมแท้
โอ้ย มีอยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม เลิศบ่
อืม
ประเดะเอาไปก่อน
แต่ว่าน้าอยู่นี่บ่มียุง
จักมันยังบ่ออก
อ
ว้าถ้ามันออกมันออกตัว
ืม
เบิ่งประเดะ
ดึกแล้ว
หืมนัวบ่
บัวบัว
นัวบ่
บัวยังได้ได้กิน
นัว
นัวบ่
พอ
มันสิเข้มบ่ ใส่น้ำปลาจักสองหยดเนาะ น้ำปลาที่ว่าโหลดอันแม่ใหญ่อัน แม่ใหญ่อันแม่ใหญ่เอียงก็อันที่พี่กี้มันเอาลงอ่ะนะแม่ใหญ่โสวาท น้ำปลาที่ว่าโหลดน้ำปลาที่มันอร่อยอร่อยอ่ะนะน้ำปลาที่ว่าโหลด
ใส่ซีดีหอมอยู่
เออใส่ซีดีเหรอเด้ แล้วก็ใส่ซีดีนะเพราะบ่ใส่ซีดีอันนี้
ใส่ซีดีว่ะ
บ่บ่ได้ใส่ซีดี
ว่ะ
อืม เพราะว่าอันนั้นมันเป็นสูตรของแม่ใหญ่โสวาท ขอแบบ ซิมก่อนนะ
โอ้ยหอม
มันนัวแล้วเด้
อืมมันนัว
อืมมันนัวเด้มันนัวผงชูรสอ่ะนะ
เทกระปุกเนาะ
มึงเนี่ย เลือดบอเนื้อมัน นี่
จากต้นจ้า
สดๆเลย อ๋อใส่เบิร์ดเลยบอกว่าใส่เบิร์ดแล้วเนาะมันหน่อยๆเนาะ
ใส่เบิร์ดแล้วแหละโยโย่ปิดขอบ โคกมึงเอามึงงมไว้
โอ้มันแบบผู้จะเป็นโคกมินิเว้ยสิได้ซื้อโคกมาให้เอียนี่ใหม่อยู่เด้อบ่เป็นแต่ต้อนรับแขกให้
โคกพูดเดียว
จะเป็นเอียงกับผู้เดียวทุกอย่าง
อันใดกับมินิเบิร์ด
โคกโคก
เบิ่งดูล่ะเบิ่งดูบ่ได้สม
โคกโคกนี่แล้ว
เบิ่งจ่องกับโคกบัดนี้
โคกโคกนี่
โคกโคกนี่
กินได้แค่ผู้เดียว
อืม เบิ่งอืมหอมปลาแดก นี่เบิ่งดูฮินุกิได้มุดน้ำขึ้นมาโอ้มัน
น้ำลายใหญ่
มันยัวยากมากเลยอ่ะ ได้บ่วะ
จะไม่ได้ขั้นเอาใส่กับซ้ำเลย
เออ
หอมเปรย์ยังไม่ได้เก็บอยู่
เอาเบิ้งเก็บหอมปีก่อนนวดค่ะ
กินกับตำบักหุ่งบ่
จำใส่แม่จะหอมไหม
อืม
เอาแม่เอามาแม่เฮ้ย
นวดค่ะนวดค่ะ
หัวถาหอมเปียกสิบ่อันนั้นสักก่อนบ่เนาะ
โอ้ยนี่นะหอมปีนี่
ใส่ละซิมดูล่ะ ซิมได้บ่เนี่ย
นัวบ่
อืม
เป็นไง
อุ้ยแบบเผ็ด
นั่น
อืมซิมเบิ่ง
อืม
พอแล้วบ่
พอแล้ว
แดกอีกบ่บ่แดกเนาะ
บ่
บ่แดกแล้ว มามาหอมเปรมา ตามรอบสอง
ตำแบบ บ้าน
ยัวๆเลยหอม อร่อย
ๆหวานในได้ฮะ
บ้านในบ่เนี่ย
บอก
อืม
เอามาน้ำมันยายเคลื่อนดับบ่นี่แม่ง
เอามันคือดาบ
บ่ดับ
มันอันนั้นมันอยู่ขี้ดินทรายละอันโคคูนหงำมันไหม
ก็เอามาพร้อมกันหั่นแหละ
โอ้
บอก
ยังมีอีกอยู่เด้หัน
ปีนั้นฮะ
เออเดี๋ยวสิไปเอาหาหมองไปปลูกก่อนสิไปเอามาอีกอยู่เพราะว่ายามนี้ปลูกหอมบ่ได้เฮากินหอมมันเนาะ
อืม
เด้เปื่อยเบิดงามๆหอมๆน่ะ
อืมเปื่อย
บ่ มันถึงซ้ำบ่
งั้นมันเลงมันขึ้น
อืม
อยู่ให้ก็เปื่อยเบิด
เลิศเลยทีนี้
อยู่ให้ก็เปื่อยคือกัน
ได้แล้ว
นั่นแหละเทลงถาดเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถาดเล็กหรือถาดใหญ่
ถาดเล็ก
ถาดเล็กนี่หรอถาดมีดนี่หรอ
อืมอืมอืม
โอ้ยโอ้ย มาค่ะ นี่
บุยสีจืดชืดแต่รสชาติถึงมากกว่า
โอ้แต่รสชาติแบบถึงมากนะเห็นขาวๆเพลินเวิร์นอย่างนี้นะแบบ เนี่ยเสียบใน import มาเลยได้เนี่ย อืม
ท่วมปวดท้องเลยแต่ว่าถ้าเห็นตำบักหุ่งแล้วไม่ได้เลยนะ
ฟังเสียงโคกรดฟังเสียงขวดฟังเสียงขวดเป็นตาแสบบ่เจ้าวะเอาคือซาเทสู มูก็เลยสิว่าฉันสกปรก
เอาใส่
นี่
เลิศ
ขอซิมได้บ่ซิมก่อนหมูได้บ่เนี่ย
ชิมชิมเนาะ
ไหนดูซิ
ผักแก้ม
อืม
อืม
ใช่ปะ
รส
เลิศ
โอ๊ยน้ำลายไหล
เผ็ด บ่แม่นบอกพี่อีนี่บ่เผ็ดเผ็ด
หากินแบบธรรมชาติ
โอเคบ่
หากินแบบธรรมชาติอ่ะมาค่ะ ตุ่มแซวพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ตำบักฮุงผักกระถินก็เก็บใหม่ๆผักก้านจ่องก็เก็บมาใหม่ๆพี่ผู้ไปเก็บผัก แดดซองตาเพิ่น
เสียเฮตา
สดๆทุกอย่างค่ะมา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 นะจ๊ะมานะจ๊ะมาค่ะ
แบบไม่ได้ต้องเตรียมอย่างมาหากินในสวนเลยเด้
แมนค่ะมาหากินในสวนอย่างเดียวเลยนี่มาแบบ
เรือเรือ